อุ้ย เฮ้ย กูเห็นชีเปลือยว่ะ
เห็นชีเปลือย
<laughs> กูเห็นชีเปลือยว่ะ
อย่าว่าเขาอย่าว่าเขา
<laughs> ไอ้เหี้ยลอนจอน ไอ้ลอนจอน ไอ้ลอนจอน
นายหี
ไอ้ลอนจอน ไอ้ลอนจอน ไอ้ลอนจอน
ไอเชียโดนประนามเฉยเลยปะ
ไอ้ลอนจอน ไอ้ลอนจอน
ฮะ
ไอ้ลอนจอน
ไอ้ไอ้หัวควยนี่สัตว์
อ๋อ
<laughs> ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่ไอ้ลอนจอน ลอนจอนอะไรเงี้ยตัวส้นตีนนะมึงอะ
เราเดี๋ยว
ลอนจอน ลอนจอน ลอนจอนตัวส้นตีนไอ้ลอนจอน ไอ้ลอนจอน ไอ้ลอนจอน
กูว่ากูว่าเดี๋ยวได้ได้เปิด พี พี จริงๆก็วันนี้แหละไอ้เหี้ย แม่ง
ไอ้ลอนจอน
อ่า
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเซิร์ฟพี
เฮ้ยอ๋ออันนี้มัน
พีเปิดเป็นทางการนะครับ
เดี๋ยวกูแม่
พี่น้อง
ไอ้ลอน
งเข็นรถที่ไปตกภูเขาก่อน
ไอ้ลอนจอน
เอาไม่แรงมาดิไอ้เหี้ย
<laughs>
แค่นี้มึงรับไม่ได้ฮะ ไอ้ลอนจอน
ยังยัง อืมอะไรนะแม่แรงอยู่ไหนวะไอ้สัตว์
คือคือถ้าเปิด พี พี อ่ะพวกมึงก็ไม่ทำกันหรอกไอ้เหี้ย
ไม่เหลือดิเหี้ย
เชื่อผมเลยเชื่อผมเชื่อกูเชื่อกูไม่ทำกันหรอก
กูกูเชื่อมึงมาหลายรอบแล้ว แล้วกูก็ไปหลายรอบเลย
เชื่อกูเชื่อกู เชื่อกูครั้งที่ห้าแล้วกันนะ
ไม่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 
ทุกคนมักมีข้อผิดพลาดครับยากยากยาก
นายมันเชื่อไม่ได้ คำว่าศรัทธาของมึงเนี่ย
มันคือความศรัทธาไงยุทธ
ทีเล็กไฟอะเอาเอาเอา
ได้ ใจ สู้
ตู้หรือเปล่า
หรือ เออ
ไว้ ไม่บอกมา
โอกาสเป็นของผู้กล้าศรัทธาไม่มีวัน
ศรัทธาไม่มีครั้ง
ไอ้เหี้ยโพสคริปตัมคนเขาเริ่มเล่นกันแล้ววะโมโมเดี๋ยวกูไปละเดี๋ยวกูไปเล่นโพสคริปตัมละไปละเดี๋ยวกูไปละ
เอ้าไปไหน
กูรอเล่นรอเล่น
อ้าว
มาเล่นกันตั้มดีกว่า
ก็ แล้วเมื่อไหร่จะได้พวกหน้ากากกันแก๊สสักทีวะ
แม่งไม่ drop อะดิประเด็นอะ
ต้องต้องหาตามเมืองที่มีเนี่ย
ไอ้นี่ก็ได้ตรง รถดับเพลิงอะมีอยู่
มีกูดูแล้วเมื่อกี้ดูมาแล้ว เดี๋ยวต้องไปหาเรื่อยๆหาหลายที่
หรือต้องไปสำรวจเมืองใต้น้ำวะ
เหรอ
เมืองใต้น้ำก็มี
อย่างแรกที่ต้องมีก็คือหน้ากากนี่ก่อน
รถดับเพลิงด้วย
ออกซิเจนก่อน
อืม
เมืองใต้น้ำมีสถานีดับเพลิง
นะ
ไปเมืองน้ำนะนะ
ใช่ใช่มันไม่ได้ลึกขนาดนั้น
พึ่งแท่งนะ
ใช่ใช่
ที่ผีที่ผีแม่งชอบไล่ตามแล้วเราเดินวิ่งไม่ได้นะ
ตอนนี้ตอนนี้กูว่ากูต้อง รีบไปที่รถกูก่อนโมทำกล่องไว้ยังโม
กูเพิ่งเอาไปใช้แล้ววะกูลองนานแล้ว
ไอ้คนจนจำต้องทนปั่นรถ
เพื่อนกูของทางว่ะเพื่อนไอ้เหี้ยกูมาถึงตรงพิษแล้วเหรอเนี่ยกลับก่อน
นี่มัน
โมบ้านมาทางไหนอะโม
อะไรนะ
มันมันมีทางเข้าไปในเมืองใหญ่ไหมเนี่ย
บ้านไปทางไหน
บ้านมาทางไหนวะ
อา
บ้านมาทาง่ไหนนะ
ขึ้นข้างบนสะพานก็ได้สะพานยาวแล้วก็เข้ามาซ้ายหันซ้ายมารัวๆเลย แล้วก็ลงลงหลังเมือง แล้วก็อ้อมแม่น้ำมา
เห็นในแมปกูเนี่ยมึงเห็นกูในแมปใช่ไหมเนี่ย
ไหนวะอ๋อ อ่า ขับขับเลี้ยวซ้ายมาตรงไปทะลุทะลุข้ามมาแล้วขับไปเรื่อยๆแล้วก็เลี้ยวซ้ายใช่
ไปก่อนนะ
เฮ้ยเลี้ยวมาเลยเลี้ยวมาเลยเออนั่นแหละนั่นแหละถูกแล้วถูกแล้วเออนั่นแหละ
กับฟิลอะ
ตามถนนมาทางซ้าย
เอามาเดียวมาดีจักรยานชอบชอบ
แล้วมึงยาวโม
ปั่นจักรยาน
อ่ายาวยาว
ปั่นปั่นจักรยานกันปั่นปั่นจักรยานกัน
มึงมายาวใช่ไหมแล้วก็ไปทางซ้าย มีทางแยกไปทางซ้ายป่ะ
เอาสะพานแล้วทางซ้ายใช่ไหม
อ่าใช่
เหลือห้าเปอร์เซ็นต์แล้วไอ้เหี้ย
เออไอ้พบไปรับพี่ พี่มอสมันน้ำมันหมดแล้ว
ไอ้เหี้ยแม่งเอ้ยรถ
โอ้ยฝนตก
โอเคดีซีด่วน
โอเคสู้ชีวิตละ
รถไม่มีน้ำมัน
อากาศไม่ดี ขอทำการลงจอดฉุกเฉิน
อะไรอะ
ข้างไหนซ้ายข้างไหนขวาวะ
แล้วนั่นแหละตรงไปตรงไปตรงไม่ต้องเลี้ยวไม่ต้องเลี้ยวตรงตรงถนนไป
ไอ้เหี้ยมันตกมันฝนมันตกแล้วมันเป็นเมือกขาวๆแบบโคตรเหี้ยเลย
นะโมพระเจ้าบอกมา
เมื่อตก แม่งเอ้ย
สภาพอากาศแย่ขึ้น
เดี๋ยวนะ แล้วแล้วรถรถไม่มีไฟฟ้าเนี่ยนะ
อีกแล้ว
รถที่มึงจะให้กูเอากลับเนี่ยไม่มีไฟฟ้าเนี่ยหมายความว่าไงวะ
นั่นน่ะดิ
ไอ้ส้นตีนมอสมึงบอกกูดิ
ฮะ
แล้วแล้วทำไงแล้วแล้วถ้าแบบในกรณีแบตเตอรี่มันหมดทำไงมันถึงจะสามารถแบบ
อ๋อแบตเตอรี่ไม่ได้หมดแบตเตอรี่ไม่ได้หมด
น้ำมันหมด
หมากูเอามันมาเลย
น้ำมันนะไม่หมดน้ำมันมีอยู่ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์
เพราะกูยกลูกแบตเตอรี่ออกมาเลยเว้ย
กูถามก่อนว่ายกออกไปทำไม
มึงก็ส้นตีนอยู่เนี่ย
หรอ
<laughs> ไอรอนจอนไง
ไอรอนจอน ไอรอนจอน
นั่นแหละมึงก็อยู่อย่างนั้นไปเลย
ไอรอนจอนไอรอนจอน
สักพักบัวถอดล้อเลยกูบอกเลยเฮีย
รอนจอน ไอรอนจอน ไอรอนจอน
แล้วมันก็ร้องหงายเฮีย
ไอรอนจอนถ้ามึงยังไม่เอามาคืนกูก็จะไปเรื่อยๆอ่ะไอรอนจอน
เอาพูดพูดไปเถอะน้ำมันกูหมดพูดไปเถอะน้ำมันกูหมดกูยืนอยู่อย่างเงี้ยแหละ
ไอรอนจอน
ไอ้สัส
ไอรอนจอน กูไม่มีทางกลับกับมันแน่ๆเดี๋ยวกูไปหาแบตเตอรี่แป๊บ
แล้วยุทธไอ้มอสทำอะไรอยู่วะในรถ
กูนั่งรอน้ำรอที่อยู่รอฝนจะตกก่อนเดี๋ยวไปเอาน้ำมัน มาหรอกรอยตาแดงหายอ่ะ
ทำไมต้องรอวะ
ก็มันไม่ได้เอาอะไรมาแล้ว
กล้วยอะไรครับแล้วกล้วยอะไรครับ
เออเออ
ก็กูรักรถกูอะครับ
เออเราเอาแบตเตอรี่ในรถออกมาไงนะ
ขึ้นรถก่อนแล้วคลิกขวา
ขึ้นรถก่อน ขึ้นรถก่อนแล้วจะมีตัวเนี่ยมีตัวอะไรมาไอ ตีแบตเตอรี่อ่ะ
ไม่แล้วแล้วแล้วนอกจากวิธีการหาแบตเตอรี่แล้วนี่มันมีวิธีอะไรบ้างที่ทำให้รถมันขับได้
ขับรถกลับบ้าน
เออก็ไม่มีก็ต้องต้องหาแบตเตอรี่อย่างเดียว
อืม
อีกอย่างหนึ่งคือรถรถที่เสียพวกมึงก็คือกูดึงแบตเตอรี่ออกหมดแล้วเว้ย
รถมันสามารถชาร์จแบตเตอรี่ตัวเองได้
ไม่ชาร์จได้อะ
ก็คือแบบไปนั่งนั่งขับรถอะไม่ไม่เปิดไฟไม่เปิดอะไร
ไม่ความเป็นคือของยุทธมันไม่มีแบตเตอรี่ของยุทธมันไม่มีแบตเตอรี่อยู่แล้ว
อ๋อ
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 กูต้องไปมันกูต้องไปหาอะไรสักอย่างที่ทำให้รถกูขยับให้ได้เลยเหี้ย
หารถหารถหารถมันต้องไปหารถคนอื่นเลย
แม่งไอ้เหี้ยไอ้
เป็นฝนตก
ron จ้อนแม่งขโมยของกูไป ไอ้เหี้ย
<laughs> ลอนจอน
ไอ้ ron จ้อน
ประเด็นคือที่บ้านแม่งมีแบตโคตรเยอะเลยที่
เออฟังแล้ว
ดีก็ไม่ถ่ายน้ำมันเครื่องออกด้วยไปอีก
กูมีถังน้ำมัน
กูไม่มีอ่ะ
ก็กูมีไง
ก็กูไม่มีอ่ะ
ก็มึงไม่มีก็เรื่องของ
ถ้าเกิดกูมี
นั่นน่ะ
มึงไงก็กูมีไง
เฮ้ยตัวเหี้ยนะ
ไม่ใช่กัน
ไม่รู้อ่ะมันมันตัวใหญ่ๆอ่ะ
อ่ะงั้นก็ใช่แล้วล่ะเฮีย
เอาหายไปแล้ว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 
ภาพหลอนเปล่าพี่
<laughs> ภาพหลอน
ผีกระเด้าหัวเลย
ไม่หลอนมันมันขึ้นจริงๆเมื่อกี้
รู้จักผีกระเด้าหัวหรือเปล่า
เดี๋ยวยำหายแน่สัส
พูดมากจังวะให้ไอ้ ron จ้อน <laughs> รีบไปหาเสื้อผ้ามาใส่แล้วไอ้ ron จ้อน
เยอะเลย โอ้ย ร้อยนัดแรกกับศูนย์เขียว
เอ้าว่าไงไอ้ ron จ้อน
ป่วยอะไรไอ้สัตว์
<laughs> มาเอากระเป๋าเร็วตรงนี้มีกระเป๋า
เอาไป
ป่วยอะไรไอ้สัตว์
เออกูมีกระเป๋ามาเอากระเป๋าเร็ว
สุดยอดเอา เอ็ก พี ด้วยปะ เอ็ก พี ด้วยไหม ให้พูดใหม่
เฮ้ยจะเช้าแล้วนี่ว่ะ
ได้ เก็บ เอ็ก พี ไม่ให้แล้ว เผื่อมอสตายจะได้เอามาใช้ได้
กูเดินมาเจอไอ้ ron จ้อนอีกแล้ว
หน้าหีนี่นะ
<laughs>
Shut the fuck up
อยากของหายไม่รู้ตัวเลย
กูช่วยชีวิตมึงไว้นะรู้ป่ะ
เฮ้ยกุญแจกุญแจถอดยางมากกูได้
เอากูบอกให้มึงมาเอากระเป๋าเนี่ยมาเอาเสื้อผ้าเนี่ยตรงนี้เต็มเลยเนี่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 ยมึงมาดิตรงกูเนี่ยตรงกูเนี่ยมึงเห็นชื่อกูไหม
ไหนวะกระเป๋าไหนอ่ะ
เดินตามชื่อกูมาเนี่ย เนี่ยมึงดูเนี่ยเสื้อผ้าเนี่ยกระเป๋าเนี่ย เก็บสิเนี่ย ไปหากางเกงใส่ด้วยเจียวโผล่แล้ว
<laughs>
อ่าหยี
ถ้ามึงถ้ามึงไม่อายตัวเองอะมึงก็อายพ่ออายแม่มึงบ้าง
เออ
สัตว์ เปิดพีพีเยี่ยโมทุกทีที่สัตว์มา
ตัว พี พี อาจจะเกิดเกิดขึ้นเร็วๆนี้จริงๆก็เนี่ยไอ้เหี้ยเออ
มันจะไม่เกิดขึ้นไปถ้ามึงไม่เปิดอะแค่นั้นแหละ
เฮียเอ้ย
ใช่
ถ้าใครอยู่บ้านแล้วช่วยเอาแบตเตอรี่มาให้หน่อยดิ
อ่า
เฮีย
เดี๋ยวมา
ใครอยู่บ้านแล้วแบบขับขับเฮลิคอปเตอร์หรือขับอะไรก็ได้หรือ
ครับ
ไม่มีคอปเตอร์หายหมดแล้ว
เอาอะไรก็
คอปเตอร์พังหมดแล้ว
ไอ้เหี้ย
เริ่มฝนละ
พังพังได้ไงวะ
เออมันมันฝนมันมองไม่เห็นเว้ยมันจอดยาก
เฮ้ย ยัดเข้ ปืน
ปืนอะไร
ปืนดีนี่
ปืนอะไรปืนดี
ติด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 
อะไรอะไรอะไรเป็นอะไร
อ่าทับโลกา magazine ไหนกูดูไหนกูดูชนิด magazine นี่
ไอ้มอสเป็นอะไร
ไอ้หัวควายพวกนี้นี่สัตว์
โอ้โห
เอ้า อยู่ใต้ตีนมันกลับมาได้ไงเนี่ยเดี๋ยวกูมา
อะไร โอเค
ขอวากแป๊บ
<laughs> ขอวักครับ พี่มอสแม่งสู้ชีวิตจัดจัด
แม่งเป็นไอรอนจอน เดินไปทั่ว
<laughs> ไอ้เหี้ยแม่งปิดไมค์คีดเลยกูรู้เลย
เป็นไอรอนจอนเดินไปทั่ว
เหมือนมึงมึงชอบคำเนี่ยมึงมึงติดใจอะเนี่ยเสพติดแล้วมึงอะ
ติด แน่นอน ก็สมชื่อมันดีอ่ะ ไอมอนนี่ก็คือแปลเป็นต้นก็คือพืชชั้นต่ำเนี่ยพวก
จริงอะมอสมันควรเอาเตียงนอนไปนะเว้ย เอาไป save
ก็มันไม่เอามาไงมันกวนตีน มีรถหรืออะไรก็ได้อะช่วยเอาแบตเตอรี่มาให้หน่อยขอร้องล่ะ
ร้องให้ดังกว่านี้ก่อน
โอ้โห
<laughs> ร้องจนไม่ได้ยินว่ะไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินที่อะไร
ไมค์มัน
นี่นี่กูตะโกนแบบ ตะโกนแบบไอ้เหี้ยข้างบ้านเขาน่าจะเดินมาตบกูแล้วมั้งเนี่ย
ไม่ได้ยินไงไมค์มันตัดไง
โอ้โหเศร้าเลย
ใช่ ไม่ได้ยินงั้นก็กูก็ไม่ได้ยินนะ อ่าลืมว่ะ
ทำทำไม
ลืมเหมือนกัน
ทำทำไม อ่ะ อ๋อ
โดรถแถวนี้ไปก่อน <laughs> ไอผมบอกดอโดรถแถวนี้ไปก่อนพี่
อ๋อ ก็กูดูหาเนี่ยมันไม่มีเนี่ยแบตมันหมดทุกคันเลยเนี่ย
แล้วทำไมผมเจอคันหนึ่งที่ขับกลับบ้านได้
เอ้ย
ก็เนี่ยไม่เจอเนี่ยเนี่ยหาหลายคันแล้วเนี่ย
<laughs> ก็บอกโอเคหาไม่เจอก็หาไม่เจอ
นะเกี่ยวกันดาฉันปองเธอผู้เดียว
เฮ้ยรถเคีย รถใครล้มเนี่ย นี่อ่ะเจอละ บอกไม่มีไม่มีนี่ไง
ขับรถขับรถมาหน่อยดิมันมีแบตป่ะถอดแบตมาดิ
เออก็กูเจอแล้วเนี่ยอู้ อะไรครับเนี่ยบ่นไม่มีแบบไม่มีแบบได้ไงเนี่ย
เธอ รักเธอแน่ใจจริง คันนี้ขับได้ป่ะวะเนี่ย ไอ้มอสมันยืนนิ่งอยู่ใช่ป่ะ
ใช่ใช่
เปิด พี วี ดิเปิด พี วี
ก็เฮียแล้วเปิดไม่ได้มันต้องออกเข้าใหม่
<laughs>
นี่ไง พามาส่งก็เนี่ย
ไอรอนจอนไอรอนจอน ไอรอนจอน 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 ไอรอนจอน
ไอ้เหี้ยเล่นตั้งแต่เช้าไอ้เหี้ยเอ๋ยของฟาร์มหายหมดอะ
พอไอมอนเลย นะคันนั้นแหละที่กูจะเอากลับนะไอคันสีฟ้าด้านหน้า มึงหันไปดูดิหันอ่าซ้ายซ้าย
หันไม่เป็น
เนี่ยเนี่ยเนี่ยคันนี้เนี่ยคันนี้เนี่ย
เล่นเปรี้ยว
คันไงคัน
แม่งมีน้ำมันแต่ แต่ไม่มีไฟฟ้า
ไป ไรมอสอ่ะ
ปล่อยไว้งั้นแหละ
อ่างั้นงั้นมึงไปแล้วกันเพราะว่าฮออยู่แถวนี้
อันนี้อันนี้คือทำไงอ๋อมึงเอาแบตเตอรี่มาใส่เหรอ
ใช่
แล้วแล้วแล้ววิธีแล้ววิธีการถอดแบตเตอรี่อ่ะ
กดอยู่ในรถใช่ปะมันจะมีแถบด้านขวาไหมกดแถบมาจะมีด้านขวา
อ่าฮะ
แล้วดูอันล่างสุดมันจะเขียนว่า steel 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 แบบเออนั่นแหละ
อ๋อ steel แบต steel แบตเตอรี่
นั่นแหละมันก็เอาออกได้แล้ว
แล้วอ่าแล้ววิธีการใส่กลับเข้าไป
กดถือมันก่อน
ถือก่อน
อ่า แล้วคลิกซ้าย
เหี้ยแม่งเสือกเสือกถอดถอดแบตเตอรี่ออกอีกไอ้ส้นตีนนี่ ไปแล้วงั้นกลับกลับบ้านแล้วนะ
เออโอเค
เตะมันออกก่อนก็ได้
ทำไมอ่ะ
เตะมันออกก่อนได้ไม่งั้นมันเสียน้ำเสียอาหารฟรี
อืมได้แล้ว อ้าวเอ้าก็ทำได้นี่หว่า ตะกี้
เสกเสก
<laughs> คือจะทดลองไงมัน warp ได้ป่ะไหนไปไหนอยู่ตรงไหน
ไปไป แอโรเฟสอ่ะ
เขียนไง
สถานี
เขียนเขียนสะกดคำแรกมา
เอ อี
A E ไปยัง เฮ้ยมัน warp ได้เลยเนี่ยไอหนึ่งสามห้าไอฮอที่มันมีตัวตนจริงอะ ฮัลโหลมอส welcome ครับ
ไอ้สัส
<laughs> อะไรอะ
ไอ้สัส
เออ warp ได้แล้ว เออไม่รู้มัน
ไอ้สัส
อะไรคือการเปิดมาด้วยคำว่าไอ้สัตว์
ไอ้สัส
เฮ้ย
เอาละฟวยฟวยฟวยเอาฟวยฟวยฟวยอันนบีโอซัต
เพื่อนเพื่อนมึงชมอ่ะมอสรู้ป่ะว่ามึงจัดของได้สวยอะ
ไอ้สัส
ใครชมวะ จัดของส้นตีนมากเลย
ไอ้สัส
ไอ้เหี้ยเอ้ยไปละ
ไอ้สัส
เหี้ยจัดใครแม่งจัดของข้างนอกไว้จัดส้นตีนไป
ไอ้ซัดเลย
<laughs> ไอ้สัส
ซัดหน้ายุดก่อนเลย
อัดป่วยป่วยป่วยอัปป่วยป่วยป่วยอัดบีโอซัด
อ่ามอสเอาอะไรไหม
นะ
เอาเอาอะไรไหม กูมากูมารอมึงใน
เอาทีพี
ฮะ
ทีพี
<laughs> ไปไหนวะไปไหน
นะมองที่รถ
รถไหนอะ
แล้วทางนู้น
ไหนวะทางนู้นตรงไหนวะ
ทางโน้นนะ
มึง mark ดิมึง mark
ว่าไงไอ้ ron จ้อน
บ้านเราหรือว่าอะไร
มีมีดไร้สัตว์เปิดทีพีดิ
<laughs> ก็เหี้ยแล้ว ไหนไปทางไหนจะ warp ไปไหน
เดี๋ยวจีบแล้ว อันนี้อันนี้อันนี้
ฮะ หนึ่งสี่สี่ ไหน
แล้วค่าปืนกูไปไว้เนี่ย
ไม่มี
ปืนกูหายไปไหนฮะ
นี่กูได้ได้นมมาสองสองขวดเลยอะมีน้ำส้มด้วยอีกหนึ่ง
ไม่ ตอนแรกอะกูอยู่ในนี่ในนั้น แล้วมาอยู่มาเกิดตรงนี้วะ
ก็กูเป็นคนให้ warp มาเองแหละ
นั่นแน่เรื่องนี้มี something โม
มามา
ทำอะไรโก้
กูเพิ่งทำไว้นี่ได้อย่ามันไม่รู้อ่ะตอนแรกกูให้แอดมินแอดมินมึงก่อนเลยแล้วพออ่านแอดมินเสร็จอ่ะมันเสือก warp ได้เป็นกูงง
อะไร
ยาอย่างเยอะอะนี่เอายามาให้แบบเบิ่มๆเลยนะเนี่ย
ไหนว่ารถถังอยู่ไหนวะ
ว่ากูหายไปไหนวะ
ก็นี่รถมึงอยู่นี่อ่ะมอสเนี่ย
มันคนละทางที่กูเดินมานี่หว่า
เออเนี่ยกูเจอแล้วรถมึง
ขับไปหน่อย
รถกัญชามึงอะอยู่นี่อ่ะ
ขับไปหน่อย
เออนี่อ่ะ
อะไรที่แปลว่าไม่ได้
แล้วก็
ไอสัตว์มันเอาแบตเตอรี่กูออกด้วยเหรอเนี่ย ฮะ
ใช่อ่ะ
เป็นดีกว่า <laughs>
ไอควายกูมีสองอัน
คุยกับมันนะไม่เกี่ยวนะ ผมไม่เกี่ยวเขาผมไม่เกี่ยว
แบต แบตเตอรี่
ใครก็ได้มารับ
ไอ้เหี้ยน้ำมันอ่ะ
ใครมารับไอ้นี่หน่อยรถถังหน่อย
ได้เลย
ไม่น้ำมันอ่ะ โอ้โหน้ำมันอ่ะ
พบมีมีหอยปะ
อ่าแป๊บนึง อยู่กับกูเนี่ย
อ๋อ
กูดิ
แป๊บนึงมันเติมน้ำมันให้มอสก่อน
โอ้น้ำมันหน่อย
เออเติมน้ำมันให้มอสก่อน อัมดู the fresh แบงแบง
เฮียแม่งกูต้องหมดเวลาเท่าไหร่ในการขับขับรถถังกลับมาบ้านวะเนี่ยเหี้ย
ไม่อะไรทำได้ อ่ะไปมีแค่นี้
บอโดเดอะฟัสบันดาว
แต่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 
เสียงแม่งตัดชิบหายเลย ตัดเสียงดังเกิน
อู้
น้ำใจส่งมาให้เธอมีใจ
นี่คือเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
ต้อง
ขอให้คนที่ขับรถอยู่บนถนนหยุดด้วยครับ
มา เที่ยวไร
ไม่อยากฟังไอ้หมอดมันร้องแล้ว
จากนี้เรื่องราวที่มีก็ให้ลืมมันไป เปิดทีวีพีสักทีสัตว์
เอ้ยอยากไปดูดิสนีย์จังเลยผม
ในที่มีรถ ไปด้วย
My little pussy My little pussy My little pussy
I like this ตืดตืดตืดอาหมอตืดตืดตืดอาอาหมอตืด
My little pussy My little pussy
มาแล้ว จอดแล้วจอดแล้ว
C C C C
Oh shit.
My little pussy My little pussy
ทุกคนเห็นข้างบนเปล่า คนที่อยู่
ไม่เห็นครับ
โดนอาร์
ข้างล่างอ่ะ
พี จี สอยร่วงไอ้เหี้ย
ไม่เห็นครับ ไม่เห็นครับ
อ้าวงั้นก็ระเบิดทิ้งดีกว่า
นี่ไงล่ะครับ
My little pussy
นี่ไงล่ะครับ นี่ไงล่ะครับ
เอ้ยเชียร์คนป่าไล่คนขับฮอนี่หว่า
คนป่าที่อะไรมีปืนมาเนี่ย
เออคนป่ามีปืนเนี่ย
ไอ้เหี้ย เออคนป่ามีปืน
ผมมีปืน
ไอ้เหี้ยรถกูติดว่ะโม
แล้วมึงขับมาทางเนี้ย
ไอ้เหี้ยหายติดแล้ว
ถามจริง
ฮะ
กูถามจริงขับมาทางเนี้ย ขึ้นเขาเลยล่ะ
เออเรียบร้อย
เออกลับมาแล้วมีอะไร
ไอ้ ท้ายของไอ้ช่วงนี้คือท้ายอะไร Legendary อ่ะ
อ่า Legendary
แล้วพรีเมียมอ่ะ
พรีเมียมพรีเมียมมันสีเขียว เนี่ยปืนเนี้ยที่กูใช้อยู่อะพรีเมียม ไม่รู้เหมือนกันมัน
ไอ้พวก Legendary นี่คืออะไรไอ้พวก Legendary นี่คือไอ้ชั่ว
สีแดงไง เอออันนี้ชั่วอันนี้ชั่วใช่ใช่
อันนี้ชั่วเหรอ เฮ้ยแต่ราคาแม่งถูกมากเลยนะไอ้ชั่วมากอะ
เออลองซื้อดูดิ
แม่งถูกกว่าเคาน์เตอร์เยอะเลย
อืม
สีแดงไอ้ชั่วเหรอ
เออสีแดงอันนี้ชั่ว
รถกูไปอยู่ไหนไอ้เหี้ย
ขึ้นมาแล้วขับขับขึ้นมาแล้วฮะว่าไงผม
เอ้า เฮ้ยกูลงมาข้างล่างเอ้า
ที่ขายล้อรถเนี่ย ใช่ปะ
มันจะมาขายเรารถทำเหี้ยอะไรเนี่ย
อันไหนอะ
อย่าขายเรารถกู
ไม่มีปะ เอ้ยอ๋ออยู่ในตู้
อย่า
ไม่ได้ทำอะไรไอ้สัสกูคุยกันเฉยๆไอ้เหี้ยนี่เราแวงชิบหายเลย กูคุยกันอยู่ไอ้เหี้ย
เนี่ยมันไม่มีความไว้ใจเพื่อนไงมันระแวงเพื่อนมันไม่ไว้ใจไง
เออ ไอ้เหี้ยเอ้ยกูเคยทำอะไรกับมึงไว้เนี่ยกูอยากรู้มากๆเลย
ไม่มึงไม่เคยทำแต่ไอ้เหี้ยนั่นแหละ
<laughs>
เหี้ยเหี้ยอะไรไอ้เหี้ยวกกลับมาที่กูอีกแล้ว
ใช่ใช่พ่อแม่งอะ
แม่งก็เหี้ยเลย
มีปะ อ้าวชิบหายเลย
ตีที่ผ่ายไอ้เหี้ยวนกลับมาที่กู
กี่ให้ไว้ไปแล้วแล้ว
ครับพี่มอสกระเป๋า
ต้องมีโดนกูโดนเหี้ยสักอย่างอะตอนเนี้ย
โอ้โหมึงใช้ของดีซะด้วย วี ไอ พี สัสๆ
ไอ้พวกนี้
นี่นี่กระเป๋าอยู่นี่กระเป๋าอยู่นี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 ่
ไหนวะแล้วไหนเสื้อวะ
เอ่อไอปืนปืนปืนเกกันกูหายไปเลยใช่ไหม
ยิงกับแมว
แล้วปืนกลที่กูมาอยู่ไหนวะเนี่ย
ก็หายไปแล้วไงก็มันหายอันนี้ยุทธทำอะไรอยู่
กำลังจัด
กูชอบการแต่งตัวของพี่ยุทธนะผมมึงดูดิ
ครับ
หน้าตาไว้หนวดทำหน้าเข้มๆจ่ามะนาว <laughs> จ่ามะนาว
เฮ้ยพี่โมเอ้ยเซตนี้เออ
อะไรอ่ะ
โดเรมี่
โมเราเนี่ยโม
เฮ้ยเฮ้ยโดเรมี่เฮ้ยยุทธเซ็ตโดเรมี่
โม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 
ไม่มา
ไอโดโดเรมิ
ว่าไงว่าไงมอสว่าไงว่าไง
โดเรมี
โมเราเรารถสักคันดิล็อกรถสักคัน
โดเรมีไอโดเรมี
ขอรถสักคันไอคันตำรวจได้เลยเอาเอา
ล็อกล็อกล็อกรถสักคันล็อกรถสักคันหนึ่ง
ตอนนี้มีความรู้สึกหิวข้าวอ่ะตอนนี้
ล็อกเลยล็อกเลย ล็อกมาล็อกมา
เพิ่งจะบ่ายสามเองทำไมกูหิวข้าวแล้ว
อ่าถ้าอยู่ในกลุ่มมันไอ้นี่ได้อยู่เว้ยมันล็อกไม่ได้อยู่แล้วมันเลยไม่มีปัญหา
เปิดพีพีทีไอ้เหี้ยแม่งเฮ้ยโมเปิดพีพี
ตายห่ากันแน่
ไม่เปิดหรอกโมมันรู้ มันมันรู้ถ้าเปิด พี วี พี มันจะเกิดอะไรขึ้น
ไม่ใช่ไม่ใช่แค่มันเว้ยเป้าหมายมันอะไอ้เหี้ยนาก็คือเป้าหมายหลักมันด้วย target มีสองตัวอะไรยุดอะ ไม่ใช่แค่ไอ้เหี้ยมอสนะเว้ยไม่ใช่แค่มึงนะเว้ยไอ้เหี้ยนานด้วยนะ
<laughs> เหี้ยแบบ โคตรตีนอ่ะบอกเลย
เออตีนสองที่อะ กูบอกเลยถ้ายุทธทำอะไรไอ้ยุทธแม่งเล่นแบบไม่มีความสุขแน่นอนอะไอ้เหี้ยเชื่อกูดิ แบบแม่งต้องนั่งเงียบอะไอ้เหี้ยต้องฟังทุกอย่างอะไอ้เหี้ยไม่งั้นแม่งตายแน่นอนอะ
<laughs>
ใช่ไหมไอ้เหี้ย
ไม่มี target ไม่มี
ไอ้เหี้ยแม่ง
ไม่มีกลุ่มลูกค้า
ไอ้เหี้ยมีคนจะเล่น
เหี้ย
มีคนจ้องจะเล่นกูบาเลยแหละเพราะตอนนั้นไอ้โมมึงห้ามเปิดเด็ดขาดไอ้
ไม่มีกลุ่มลูกค้าด้วย
ใช่
เหี้ย
ถ้ากูเปิดเมื่อไหร่อ่ะมันซวยเว้ยเหี้ย
ไม่มีกลุ่มลูกค้าเหรอ
เออ
ไอ้เหี้ยแบบไอ้เหี้ยกูกูนึกถึงไอ้เนี่ยไอ้ไอ้นนทกอะไอ้สัตว์
อะไรอ่ะ อ๋อ
สำหรับใครที่ต้องการเรื่องส่วนตัวแล้วก็ให้ยืนโอ้เชิดเราขอเวลาท่านลูกค้าสักครู่หนึ่งนะครับแล้วเราจะกลับมาให้บริการได้ไหมครับ
กลุ่มลูกค้า กลุ่มลูกค้า
โอ้อาหารบานเลยเว้ยรอบนี้อาหารอุดมสมบูรณ์ว่ะเยี่ยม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 
ปลูกพืชกันยังอ่ะมีพืชมีพืชก็ปลูก
ก็มีไหมแต่ว่ากูปลูกไว้อยู่นะเตรียมปืนให้พร้อมเลยมาเปิดพีพีโม เดี๋ยวรู้ว่าใครคือร่อนจ้อนในสัตว์มึงเปิดพีพีดิ
ใจเย็นใจเย็น
ไอ้สัส
อุปกรณ์แต่งอะไรมาวะ
มึง
เดี๋ยวท
มึงอยากรู้ใช่ไหมใครจะเป็นไอรอนจอน
เออ
ไอโมมึงเตรียมเปิดเลยกูได้กระสุนบาเลตแล้วไอ้เหี้ย
ำ
ไอ้สัตว์
จะกูจะให้มึงรู้ว่าแถวนี้ใครใหญ่
เป็นเหมือนกันเอง
มึงมาดิ รอบนี้มึงมาดิ นัดเดียว
มาดิสัตว์
นัดเดียวพ้องตายจากว่า
เดี๋ยวแป๊บเดียว
มาดิสัตว์
What you roll well rolling down in the deep when the greatest more และอะไรก็ไม่รู้
อ๋อถ้าจะเปิด พี วี พี มันต้องไปพิมพ์ command แล้วเปิดเปิดปิดเซิร์ฟใหม่เลย
นะกูขอซื้อ skin นิดนึง
อ๋อได้ได้ได้
มอมึงอยากได้ยินมึงมึงมึงฟังเสียงนี้นะ
ถ้า อ่า อ่าต้องกลัวด้วยเหรอครับ
น่ากลัว
ต้องกลัวปืนปืนแค่นั้นนั่งกลัวเลยเหรอ
เออต้องกลัวด้วยเหรอครับเกมใหม่กับกลัว
มึงต้องกลัวดิเพราะว่าเพราะว่ากูยิงนัดเดียวมันลากซอมบี้มาทั้งขโยงเลยเนี่ย
<laughs> โอเคโอเคกูกลัวแล้ว
มึงมึงกลัวเองเหรอไอสัตว์ไม่ได้ผีได้กลัว
เออ
มึงควรกลัวเองอ่ะ
กลัวแล้ว กูกลัวแล้วครับกูกลัวแล้ว
พอแล้วครับพอแล้ว
ใช่ใช่มึงมึงควรกลัว
ใช่แล้วใช่แล้ว หมอหมอต้องระวังไหม
อย่าไปกลัวดิโง่มึงมึงมึงทำมึงทำตัวสีเขียวมาดิเจเนเรเตอร์สีเขียวอ่ะ
สีเขียว เออนะยังไม่ทำ ก็มันมีคนขโมยยา
มันไม่ทำอ่ะ
มันมีคนขโมยยาเขียวไปเว้ย
แต่เขียวไอ้ยาแค่นั้นใครไปเอาไปวะ
อ่าพี่กางเกง
<laughs> กางเกง ชีวิตแม่งน่าสงสารเลยไอ้เหี้ยต้องให้น้องมาหาของให้
เดินกูดูให้กูเล่นสายจีเนียอยู่
อ่ามันก็อัพได้
โอ้พอยกูหายหมดเลยดีกว่าไอ้สัตว์ ถังน้ำมันสอง
แล้วนี่
ไอ้นี่อีกสองเหล็กแท่งเหล็กสองแผ่นเหล็กห้าอ๋อเครื่องกูเจาะน้ำมันได้แล้ว
อ๋อนี่อ่ะ อ๋อเหล็ก หาเหล็กมาให้หน่อย หา
ดูของคร่าวๆเมื่อกี้ด้านหลังมันน่าจะมีครบอยู่
น้ำดื่ม อัน
มันไอไอ Barrett นี่มันติดไอนี่ไม่ได้วะมันอะไรนะ
โซดา
silencer ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
Barrett ติด silencer แม่งนัดเดียวแตกโอ้เหี้ยอะไรพลาดก่อนมันใส่ได้ตั้งแต่แรกเหี้ย ไม่ถ้าเกิดมึงใส่จริงๆในในในชีวิตจริงมันก็แตกนัดเดียวอ่ะไอ้เหี้ย
อืม
แล้วก็ไม่ช่วยเก็บเสียงด้วยประเด็นอ่ะ
ขอบคุณมากไอรอนจอน
ไอ้หน้าหีนี่หน้าโดนสักทีเฮ้ย
อ่ากูได้ถังเขียวแล้ว
ไอ้กูสามารถ
เรียบร้อย
เดี๋ยวนะกูกูไปแชร์ไปแชร์เอ็กซ์
ค้าเป็นสีแดงได้ว่ะ generator สีแดง
พียังไงนะ
อะไรนะ
กูไปแชร์ เอ็กซ์ พี ยังไงนะ
ใช้พีไหนอยู่ไหน
เออแชร์ เอ็กซ์ พี อ่ะแชร์ เอ็กซ์ พี อ่ะ
มานี่มานี่ต้องเข้ามาตรงนี้พบไปสอนพี่ยุทธ
ขอขอเป็นเหล็กใหญ่สี่แล้วก็แท่งเหล็กสี่
พี่จำเป็นไปเหมือง ไปขุดเหล็กที่เหมือง
ครับ
<laughs> ไปขุดเหล็กที่เหมืองไง
เดี๋ยวค้าเอง
แถวนั้นเหล็กก็เยอะอยู่เหมือนกันนะพี่
เออจริง
เออพวกชุดอันนี้ชุดที่มีขายแล้วมันมีน้อยจังวะ ชุดเกราะมึงกูไม่เห็นมีเลยโม
คือไง
ชุดเกราะของมึงอะไม่เห็นมีขายเลย
อ่า